สวัสดีครับคุณขวัญ
ต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่กับคุณ
อดิศักดิ์มาสอครับ
ในวงการอ่าในวงการครับผมเราจะเรียกกันว่าพี่บังนะครับผม
หรือพี่บังครับ ครับ ครับผม
ย้อนวันเวลากลับไปนิดนึงพี่
ครับ
ในรายการอีซูซุที่พี่ได้เป็นผู้สร้างขึ้นมานี่เดินทางมาในระยะเวลากี่ปีแล้ว
ปีนี้ก้าวขึ้นสู่ปีที่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ไล่ตั้งแต่ Gold Series นะฮะสองปีแรกซึ่ง
อ่า
Gold Series เนี่ยจะเป็นช่วงก่อนจะเป็น All New นะหลังจากนั้นก็มาเป็น All New สองพันห้า
ครับเป็น All New สองพันห้า
All New สองพันห้า เสร็จแล้วก็ขยับมาเป็น หนึ่งจุดเก้า
อ่าเป็น หนึ่งจุดเก้า
นะฮะ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ที่สำคัญหนึ่งปีนี้มีทั้ง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์
แล้วเรามาเจาะลึกรายละเอียดรถอีกนิดนึงพี่บังครับในการปรับแต่งรถเนี่ยอย่างผมเห็นแล้วตอนนี้ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยได้ออกไป test ในสนามบุรีรัมย์และในการปรับแต่งเรามีใส่อุปกรณ์มาตรฐานอะไรเพิ่มให้นักแข่งได้บ้างครับผม
ครับ ครับ สำหรับตัว เรื่อง standard ทั้งหลายเนี่ยตอนแรกเนี่ย ทำมาทั้งหมดสิบรุ่นเนี่ย
ครับ
รุ่นนี้บอกตรงว่าเป็นโจทย์ที่ยากที่สุด เพราะว่าอย่างรุ่น
อืม
Gold Series จะมาต่อ สองพันห้า เนี่ย
ครับ
ย้ายของบางอย่างเจอกันได้เลย
อ่าฮะ
แต่รุ่นนี้นะครับลืมทุกอย่างใหม่ลืมไปให้หมด แล้วก็สร้างใหม่ทั้งหมดเลย
อื
นะครับ
ม
ไม่ว่าจะเป็น roll bar นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
โช้คอัพไม่ว่าจะเป็น เฟืองท้ายไม่ว่าจะเป็นแหนบ
ครับ
สร้างใหม่หมด body นะฮะเว้าคนละเรื่อง ทำใหม่หมดเลย
อืม
ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ พวกของตกแต่งอย่างต่าง
ครับ
ก็ต้องพัฒนาตามไปด้วยนี่คือการแข่งขันที่มันพัฒนานะ ก็พัฒนาตามเราไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นล้อนะฮะยางแล้วก็รวมไปถึง
อืม ครับผม
ในเรื่องของ aero part ต่างๆก็ต้องพัฒนาตามเราไปด้วยนะ
ครับ อ่า
ยังไงก็ฝากชาว Truck Only ไว้ด้วยนะครับติดตามพวกเราให้ดีนะครับสำหรับการแข่งขัน TOYO Racing Car Thailand สองพันยี่สิบ นี้สนุกแล้วก็ตื่นเต้นแน่นอน
ในสนามแรกวันที่เท่าไหร่สุดท้ายแล้ว
ย้ำอีกทีครับ หกถึงแปด มีนาคมนะฮะ BIRA CIRCIT PATTAYA ไปดูกันให้ได้
ครับตอนนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับผู้สนับสนุนรายการนี้มายาวนานนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมปฏิภาณอนันต์รัตนสุขนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่นำเข้ายาง TOYO TIRE ซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักในงานในครั้งนี้ครับ
พี่จ๊บครับ โตโย่เราสนับสนุนรายการนี้มากี่ปีแล้วพี่
ปีนี้เข้าที่ปีที่สิบสี่แล้วครับเราเริ่มตั้งแต่ปีแรกเลย
โอ้โหต้องบอก
ครับตั้งแต่พี่บังจัดใหม่ๆเลย
ต้องบอกว่าเป็นการสนับสนุนที่ยาวนานมากๆนะครับผมกับแบรนด์สินค้าที่ได้คุณภาพและมาตรฐาน
ครับ ใช่ครับก็ต้องขอบคุณทางผู้จัดงานด้วยครับพี่บังซึ่งเขาจัดงานออกมาได้ดีครับได้รับการสนับสนุนจากนักแข่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีครับ
ครับ ครับ และอย่างปีนี้ครับพี่จ๊บครับ เรามีการจะเปิดตัวยางหรือมีการใช้ยางตัวไหนในการแข่งขันปีนี้ครับผม
ก็ยังใช้ยางตัวเดิมนะครับในในการแข่งขันก็คือดอก อาร์ วัน อาร์อาร์
ครับผม
ตองแปด อาร์ เหมือนเดิมนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยเราก็มีดอกใหม่ที่จะเข้ามาเปิดตัวในตลาดอีกหนึ่งดอก
ครับ
เป็นดอก Proxet ซี อาร์ วัน ครับ
โอ้โห ยังไงเพื่อนๆนะครับ ผมฝากติดตามบริษัท โตโยไทย
ครับ
นะครับ ผมสามารถติดตามได้ทางเพจทางไหนบ้างครับรายการ
ได้ทั้ง Facebook เลยนะครับได้ทั้งเพจ Toyota Thailand นะครับแล้วตอนนี้เราก็มีเพจกิฟต์ ออนไลน์ด้วยครับ
ยังไงติดตามได้ในเพจ โตโยไทยแลนด์
ครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับเราก็มาอยู่กับผู้สนับสนุนหลักอีกหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมกิติรัตน์ คชมหิตนะครับ หรือโน้ตนะครับ จาก Wise Automotive Liquid ครับ
โอ้โห จาก White Automotive Liquid นะครับผมถ้าบอกถึงชื่อนี้แน่นอนนะครับ
ครับ
ผมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับผม
ครับ
ปีนี้พี่โน้ตครับ เรามีการเปิดตัวสินค้าอะไรในการมาร่วมสนับสนุนในรายการแข่ง Isuzu One Make Race ปีนี้ครับผม
เอ่อครับสำหรับ Product นะครับที่ที่เป็นของใหม่เลยของ Wise ละกันนะครับ
ครับ ครับ
ที่เพิ่งออกมาช่วงปลายปีหกสิบสอง
ครับ
ที่ผ่านมาก็จะเป็นตัว
ครับ
Wise เจ็ดแปดเก้า นะครับเป็นสเปรย์อเนกประสงค์ทำสะอาดคราบสนิมคลายสนิมได้นะครับ
ครับ ครับ
กับอีกตัวหนึ่งเป็นโฟมนะครับ เป็นโฟม cleaner multi-purpose นะครับทำทำความสะอาดได้ทั้งชิ้นส่วนโลหะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เบาะหนังรถยนต์คอนโซลนะครับ
ครับ
เบาะผ้ากำมะหยี่ทำได้หมดเลยนะครับครับ
ครับโอ้โห ต้องบอกเลยว่าสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าจาก High Performance ทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วปีนี้ครับผมทีม Vice เรามีอะไรเคลื่อนไหวในการแข่งขันรถยนต์บ้างครับผม
ก็จริงๆ Wise เองนะครับก็ยังร่วมแข่งขันนะครับในรายการ Isuzu One Make Race อยู่นะครับก็คงจะมีทั้ง Division หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมนะครับทั้งทั้ง
ครับ
สาม รุ่นนะครับรวมถึงรายการอื่นๆด้วยนะครับ
โอ้โห
Wise ก็ยังส่งแข่งขันอยู่นะครับและที่ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นรายการแข่ง Quarter Mile นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งทางเราเองก็ใช้ตัว Racing Oil Additive กับรถแข่ง Quarter Mile มาหลายๆคันอยู่
ครับ
ก็น่าจะต้องแข่งต่อไปในปีนี้ฝากติดตามเชียร์ด้วยนะครับครับ
อ่านะครับผมยังไงฝากเพื่อนๆติดตามเชียร์ผลงานของทีม Vice Liquid ด้วยนะครับผมว่าปีนี้จะก้าวไปถึงตรงไหนนะครับผม
ครับ ครับ
ยังไงก็หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่โน้ตครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ